สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องทางบอลนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน FM99 นะครับ ก็วันนี้วันพฤหัสนะครับ มีบอลมาวิเคราะห์เน้นๆเหมือนเดิม 3 คู่ เชื่อว่าแหมช่วงนี้แฟนๆน่าจะแฮปปี้นะ เพราะว่าผลการแข่งขันเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างตามเป้านะครับ มาเกือบหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ยังมีมาฝากครับ ทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโคปาอิตาเลียนะครับ รวมถึงฟุตบอลซูเปอร์คัพของสเปนนะครับ ก็จัดกันไปนะครับ แต่ย้ำอีกทีนะใครชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะ รวมถึงกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ทั้งใน YouTube ทั้ง Facebook รวมถึงทั้งใน TikTok ในชื่อเดียวกันนะครับ ชื่อว่าทางบอลนะ ทางบอลภาษาไทยนะครับขอทหารสระอางองู บอไม้อ่างอลิงกดติดตามให้ด้วยนะครับส่วน 3 คู่วันนี้ครับพรีเมียร์ลีกในเวลา ตี 3นะครับ เกมระหว่างฟูแล่มกับเชลซี คู่นี้เนี่ย ต้องบอกว่าฟูแล่มเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะ 3 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกชนะรวดนะครับ ชนะพาเลซ 3-0 ชนะเซาแธมป์ตัน 2-1 แล้วก็นัดที่แล้วบุกไปชนะเลสเตอร์ 1-0 นะครับ ฟอร์มกำลังดีเลยสำหรับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับ ส่วนเชลซีเนี่ยนับวันเล่นยิ่งสารวันเตี้ยลงนะครับ ในพรีเมียร์ลีกนัดที่แล้วก็แพ้ซิตี้มา 0-1 เล่นใน FA คัพก็โดนซิตี้กดไป 4 ดอก แพ้ไป 0-4 ผมว่า อนาคตของแกรมพอตเตอร์และเชลซีกำลังย่ำแย่นะครับ คู่นี้เนี่ยเชลซีบุกมาเหนือกว่าครึ่งเสาไฟฟ้าแบบบังคับชนะ โอเคแหละ หลายคนดูชื่อชั้นอยากเชียร์เชลซี แต่ผมว่าถ้าลงรายละเอียดเกมเนี่ยฟูแล่มเล่นดีเนี่ยน่าจะไม่แพ้นะครับ ถ้าไม่โดนจุดโทษหรือมาซวยเสียประตูง่ายๆเนี่ยผมว่าฟูแล่มไม่แพ้นะ เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยเชลซีก็มาเฉือนฟูแล่มได้แค่ 1-0 นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าปีนี้เนี่ยฟูแล่มมาดีน่าจะมี 1 แต้มเป็นอย่างน้อยนะครับ คู่นี้เชียร์ฟูแล่มเลยนะ อาจจะเสี่ยงๆหน่อยแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมาได้นะครับ ส่วนคู่2เนี่ยไปดูที่เกมซูเปอร์คัพของสเปนนะครับ เวลาตี 2 เรอัลเบติสเจอบาร์เซโลนาเป็นนัดชิงบอลถ้วยนะครับ คู่นี้เนี่ยไปเล่นที่ประเทศซาอุนะคิงฟาฮัดสเตเดียมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังเบติสมาดีนะครับ ชนะมา 2 เกม ชนะลาโย 2-1 แล้วก็มีชนะอีบิซ่าในโคปาเดเลมา 4-1 ส่วนบาร์ซ่านัดที่แล้วก็ เฉือนชนะแอตมาดริดได้ 1-0 ผมมองว่าเหมือนเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่นะครับ เล่นสนามกลางเบติสอาจจะดูดีแต่ว่าระยะยาวบทไปเนี่ย ตัวรุกบาร์ซ่าทั้งอุสมานเดมเบเล่ทั้งลาฟินยาเลวันดอฟสกี้น่าจะบี้ทำให้บาร์ซ่าชนะได้นะครับกับเงื่อนไขแค่ชนะก็ได้เฮแล้วน่าเชียร์บาร์ซ่ามากกว่านะ ผมว่า เบติสน่าจะต้านไม่อยู่ใน 90 นาทีนะครับ คู่นี้เชียร์บาร์ซ่านะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับไปดูบอลถ้วยของอิตาลีนะอย่างโคปาอิตาเลียนะครับ เวลาตี 3โรม่านะครับเจอกับเจนัว โดยโรม่าเนี่ยเป็นทีมหัวตารางของเซเรียอานะครับ ถึงแม้นัดที่แล้วจะเสมอกับมิลานมา 2-2 แต่ก็ผมว่าฟอร์มการเล่นก็ยังติดติดขัดขัดบ้างนะครับ ส่วนเจนัวเนี่ยอยู่ในเซเรียบีนะก็ชนะมา 2 เกมติดชนะโฟซิโนเน่ 1-0 แล้วก็มีชนะทางด้านบาลี่มา 2-1 ผมมองว่ากับเงื่อนไขเนี่ยคู่นี้คือ โรม่าเนี่ยต้องชนะ2ประตูผมมองไม่ง่ายนะครับผมมองว่ามีโอกาสจะยันเสมอหรือเต็มที่โรม่าก็ชนะแค่ประตูเดียวเพราะว่าโรม่าก็เป็นทีมที่เกมรุกไม่ได้ดุดันมากคู่นี้กัดฟันเชียร์เจนัวนะครับวันนั้น3คู่วันนี้เนี่ยผมชอบไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเชียร์ฟูแล่มนะครับ ซุปเปอร์คัพของสเปนเนี่ยเชียร์บาร์เซโลนาบอลต่อแล้วก็บอลทั่วอิตาลีโคปาอิตาเลียเชียร์ที่เจนัวนะครับฝากไว้3ทีมระยะอีกทีนะครับใครชอบคอนเทนต์ของช่องเราช่องทางบอลก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ